เบิ่งแน่พี่น้อง
แก้ววงบาน เนี่ยมันก็เฮ็ด <laughs> โอ้ยคืองามแท้
เอาเดียวเลยนี่
คุณ
อุ้ยหัวบางใหญ่หนึ่ง นี่เดี๋ยวเครือมันเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเครือนี่หน่อยเนี่ยนี่นี่ นี่
โอ้
เดี๋ยวสิฟัง แน่นะ หัวขา ดึงขึ้นมาเบิ่ง
เบิ่งเครือมันติ พูน
นี่เดี๋ยวลักษณะเครือมันนกพี่น้องเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
งามบ่อู้แฝด
สองหัว
หัวเดียวมันเป็นแฝด
สองหัวตัวนี้ฮะ อ๋อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีทุกๆคนจ้ะพี่น้อง
แม่น
วันนี้วันที่ไทยพญาขวัญ
โอ้ยยิบ
ยี่แปด วันพุธวันพุธที่ยี่แปดจ้ะพี่น้อง
สิงหาคมเนาะ
สิงหาคมหกเจ็ดจ้ะ นี่พญาขวัญแล้วมา
พิกัดกะ หมองเก่าหมองเดิมเนาะ
ป้าหน้าจิรวยเลยพี่น้องอำเภอหน้าจิรวยจังหวัดอุบลจ้ะ
วัดผู้พระลานสูงคือเก่าหั่นล่ะ
แม่นมื้อนี้
มาหยังมื้อนี้
มื้อนี้มา <laughs> ถือเสียมมา
อาวุธ
อาวุธหากิน
<laughs> มาหาขุดมัน
ไปขุด เออมาหาขุดมันนกจ้ะพี่น้อง มันนกมันหนามเนาะ
แม่น
เฮ็ดกะ บ่ได้เข้าจ้ะพี่บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดจ้ะพี่น้อง กะใกล้
นี่ นี่ก็มีแต่ปลาไผ่เด้พี่น้อง สมัยเขาเบิดเนาะ
มาสวัสดีในป่าไผ่ทางผ่านขึ้นภูเนาะ
แม่น
ถึงผู้ผู้สูงจ้ะพี่น้องหาขุดมัน เพราะว่ามาถึงอันเห็นเคลื่อนไหวเนาะ
แม่น
มันสิ
มีแต่เครือใหญ่ๆงามเนาะ
เออเป็นเป็นแต่มีหัวใหญ่ๆนะพี่น้องก็เลยพาส่วนกันมา แต่ขึ้นอยากน้ำแน่เนาะ
แม่น
คืออยาก
มันอันนี้ก็อาจงไว้แต่ใส่บุญหยังก็บุญเขาประดับดินบ่
บุญกระสาบ
บ่แล้วเดือนเก่าดับ
เออ
เขาประดับดิน
เอา ไป
ไปไปลุ้นน้ำกันว่า ยายกรกับพญายค้อนสิมานบ่มื้อนี้
มันมันหมดดิ
<laughs> มานมันบ่ขุดมันสิได้บ่
เห็นเฮ็ดกับเก็บเฮ็ดความนี่พี่น้องเนาะ
แม่นแต่ว่าขุดมันนี่อยากลำบากแน่ได้เนาะยายเนาะ
เมื่อยเติบเมื่อยเติบได้พี่น้องที่จะสิได้
เมื่อย กูปียายกรว่าบ่สู้บ่ไหวเพิ่นว่าขุดมันยามใด ไปยาย
ไป
ไป
ตัวนี้เครือมันใหญ่ได้พี่น้องนี่เครือมัน เครือนี่หน่อยหนึ่งแต่ว่าจะก่อนลองกวนเบิ่ง กวนได้เลย หัวใหญ่ก็หัวหน่อย
ทำการขุดเหรอ ใหญ่มันหักเลย
โอ้ยหัวนี่หน่อยนึง
โอ้ย
นี่เรื่องนี้ละ
ว่าเป็นไม่เท่าพุ่นสิ <laughs>
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตั้งเลย
เอามาเอามา
โอ้ยตัวนี้หักซ้ำ นั่นหัวนี่หน่อยตัวนี้พี่น้องเอ้ย นึกว่า
หาขุดเครือใหญ่ๆมัน
อืม โอ้ยหัวพันหัวพัน
ไป
ไป
ถมถม
ทุ่มกัน โอ้ยมันตีแล้วนะ หัวนี่หน่อยนึงปะ
ถมถม
เออสิทุ่มอยู่ เอาเบิ่งพญาคอนขุดบัน หัวใหญ่บ่พญาคอน
ผมบ่ใหญ่ปานใด
บ่ของเจ้า เออหัวงามอยู่ได้ล่ะ อุ้ย
เห็นบ่
ดึงขึ้นมาเบิ่ง
เบิ่งเครือมันติ พูน
นี่เด้อลักษณะเครือมันนกพี่น้องเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
งามบ่อู้แฝด
สองหัว
หัวเดียวมันเป็นแฝด
สองหัวตัวนี้ฮะ
แฝดแฝดแฝด ที่ล่ะ
หัวมันใหญ่ตัวนี้
นั่นเห็นบ่มันมาแตะ
โอ้ยมันมีหางใหม่เลยเนาะ อันนี้เครือมันโนเมียนมัน
พูนเห็นบ่
โอ้ยมันแตก
มันแตกออก
หัวมันใหญ่หนึ่ง โอ้ปัญญาก่อนขุดผ่านข่อยข่อยที่หัวหน่อย
มันมัน มันนี่ละก็ตามมาใส่
โอ้ยเครืออันบักใหญ่นึงเนาะ โอ้นี่ดิเครือมันนี่ตัวนี้บ่ นี่ดิเครือมันตัวนี้บ่
นี่นี่ นี่ละนี่ละเกี่ยวขึ้น
โอ้ยตัวนี้นี่นี่นี่พี่น้องนี่เครือนี่
โอ้เครื่องไง
เครือบักใหญ่จังซี่
กำลังดอก
นี่ ดอกมันก็มี
โอ้ผ่านผ่าน
นี่
พ้น
ลักษณะใบมันพี่น้อง เครือมันเป็นสีดำๆเนาะ
ใส่ตาที่ถมไป
ผมใบตะบัน เอา
เอาอัน
หัวแหลก
เอาฟาดไว้
เป็นข้อนักสิถมถมใบพี่น้องพี่นาเขาก็ขุดอีกเนาะ
แม่นนี่เครือมันก็ยังคือเก่าอยู่
เครือยังคือเก่าอยู่
ฮะอัน
ถมใบ ถมใบดีแล้ว มันจะบ่ดับเนาะ
แม่น ดีแล้วเนาะ ลงใส่เลย
เป็นเครือหรือบ่
เห็นแล้วนี่ พูด ที่มัน
โอ้ยเครือบ่ใหญ่อยู่ตัวนี้
เครือของไงนี่เจ้ามาลงใส่ ฮะ ลงทางผีบ่ฮะ อาบ่
นี่นี่หมองเก่ามันลง
นี่บ่แม่น
นี่เดี๋ยวพี่น้องเครือ
นี่บ่นี่มือนี่ โอ้นี่กัน
เออนี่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 
นี่นี่นี่
นี่
มามา
ไหน
นี่ละนี่
โอ้ยอยู่เป็นเปลี่ยนตัวนี้ นี่
นี่
นี่พี่น้อง นี่ดินี่
โอ้มีเห็นบ่ มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
นี่เครือ พี่ ตรงนี้เครือมันพี่ ทั้งเครื่องนี้เครือใหญ่ได้พี่น้องนี่ นี่ละเครือลักษณะเครือมันนก เครือมันธรรมชาติพุ่นได้เครือหนึ่งพุ่น
เอาละเออผมละลายเลยว่ะ
กดเบิ้ง
เสียใหม่ได้พี่น้อง
ถือเสียไม้อย่างดี
คนละดวงครับใหญ่ก่อน
จะมาถามเบิ้งหัวพี่น้องเนาะ จังถามเบิ้งหัวมัน ก้นเหลือหรอบ่ ก้นเหลือไว้ เสียมมันเขาดีที่ล่ะซื้อใหม่ ร้อยห้าสิบถือเสียมเนาะ เขาดีได้ล่ะพี่น้อง
เอาหัวนี่มาได้ใส่
ไป
นี่
นี่สองหัวหมดเดียวนี่ ไอ้กอนกำลังไปหากล
นั่นโอ้
เอา เอาเอาพี่เด้เจ้าซับนี่ดิ
โอ้
โอ้ยพญาคอนเอาซับไป
นี่
นี่
มันคนละหัวบ่เด่น
ตัวนี้เด้จะซับไปทิมตัวนี้จะบ่เห็นนี่
นี่นี่หัวหนึ่งนี่
พี่น้อง
นี่โอ้ยนี่นี่
หัวเดียวกัน
หัวเดียวกันบ่มันงองอออกมาเนาะ
เออ มันงอ นี่ดิต่อกันนี่
โอ้ ย โอ้ยมันงอออกมาเนี่ยทั้งสี่
เออมันงอ
ทำพ่อ เอาเอาได้คือเก่างามคือเก่าละเอาถมก่อน
หัวงามอยู่ฮะ เป็นยังเครือของไงเนาะ
เออ
หัวหน่อยเถอะ
ถมไปก่อน
เอาเข้าไป
ได้ก่อนก็เอากระตาโปงไว้ละมัน ไปเลาะหาขุดมันมัน ไป เพิ่นว่า มาเบิ่งเบิ่งเพิ่นว่า เบิ่งไปเบิ่งเบิ่ง เด็กหัวใหญ่ปานใดเฮ้ย บอก ไสล่ะ เป็นไหนเป็นตาโศกตะหมานอยู่บ่
งามอยู่แล้ว
หัวใหญ่บ่
พ่อใส่นะ พ่อใส่
อู้เครือมันหลายอยู่พอได้ขุดอยู่ บ่เมื่อยตัว
ใช่จ้ะ
คือนางเจ้าคออยู่
นางพุดนางเกียกเลยได้พี่น้องเบิ่งไอ้ก่อนนางเกียกเลย
มันนี่มาละ
นี่เดี๋ยวเสื้อหนึ่งสุดจำนี่
หัวมันบ่ได้
เออหัวสุดเลยนี่
โอ้ย
นี่ดิ นี่
ใช่ล่ะ
นี่ดิสองหัวคุณ
เอาเอา
นี่
<laughs>
เบิ่ง นี่
โอ้
หัวงามอยู่คุณน่ะ
เออตัวนี้งามเบิ่งปลายมึง
นั่น โอ้ยเดี๋ยวน้อยเดียวจังสุด
โอ้
หินดิล่ะซ้ำสุดเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
น้อยเดียวหนึ่ง
โอ้งาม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 
นี่ตัวนี้หัวเก่านี่
หัวเก่ามันก็มีอยู่นะ เอาไว้หันละหัวเก่ามัน
นี่หัวเก่าพี่น้อง
เอาไว้เอาถมมัน อืม
ไปเบิ่งของเจ้าหวานพ่อยี่ขวัญแล้วก็ขุดไหวพี่น้อง
ไปไปเบิ่งหัวข่อยบาท เอาไว้นี่ละยายก่อนถมบาท
ไป
เอา เออมีแน่ละบาทนี่ กำลังเห็นแล้ว
รอพี่แลก็มี
เออตั้งไว้ดีๆมันสิล้มมันสิหัก
โอ้ย พ่อยี่ขวัญยันหัก เอา
ไป
ได้ของเจ้า
นั่นนั่นนั่นไป ยายไปหันละ
ฮะ
ใกล้ๆกันนี่ละ
เที่ยวมันไหนกัน
เอาไปน้ำเสียไปน้ำไปขุด
บ่ โอ้ยนี่เครือมันตัวนี้
เครือมันที่ล่ะ
จะขึ้นแล้วบ่
อันนี้เครือข่อยก้นนี่
นี่พี่น้องว่านี่นี่
โอ้ย
นี่ลักษณะเครือมันนี่เครือมันสีดำสีเนาะ
แม่นปะ
นี่แต่ว่ามันมีหลายมันเด้ มันเหลืองคล้ายๆกันเนาะ
เดี๋ยวพี่น้องที่รำคาญบอกหลายเทื่อล่ะ ก็บอกดูแถวสิวานี่
เอาเบิ้งพญาขอน
นี่นี่ก็หลุมเก่าเขาได้นี่
ลุงเก่าบ่
นี่
มาเบิ้งพญา
นี่หลุมเก่าเขา <coughs> เพื่อนสูตรยังว่าขุด
เอาพอได้ชุดตัวนี้ ให้ค่อยขุดต่อบ่
เออ
โอ้ พอนัวเฮ็ดขุดสุดล่ะ
เออเออเออ
ยับออกเด้อ ถือดามมีดเอาเดือบดามเจียม เดี๋ยวเด้อ ขอที่บ่เฮ็ดถือ ถือบ่ล่ะ
หักหักอัน
บ่ได้บ่
ขวน
ได้บ่ได้บ่ได้
หักขวนออกมั้ง
ไปที่อยู่ข้างบน
เออ
ทุกคนสุดซะก่อน
นั่นดิก็จังมันที่ออกกันน่ะ หักเอาออกซะก่อนหักอันขวนเออนั่นล่ะ เออเออ
อืมเออเออนี่เบิ่ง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 พี่น้อง
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มันเป็นหลุมเก่าเขา นั่น ถอดขึ้นเลยอุ้ย
น่ะ
เป็นแต่หัวงามเลย
อุ้ยหัวงามดู มันพ้นสุดได้นี่เนาะ
สุดแล้ว
บ่มันก็สิใหญ่ขึ้นไปอีกอยู่
แม่นอยู่มันที่ใหญ่ขึ้น
เพราะว่าเดือนสิบเอ็ดพุ่น มันยังสุด พุ่นน่ะหัวงามแฮง ยังเป็น
เครือเก่ามันเอาไว้ละ
หัวเก่า
เออเดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อน
เอาไปดิ จังถมเนาะ
เออจังถม
เจ้าถม
เดี๋ยวข่อยจะถมเองโมยากพุ่นไปเบิ่งพุ่น ใกล้ๆกันได้สองเครือนี่ เบิ่งตัวนี้เบิ่ง นี่ก็บ่ทันสุดคือกันนี่
บ่
เอา
โอ้ย
ปิดปิดขวนออกอีกบ่
บักเลิกหนึ่ง
ทับ ขวนมันทับเปลือกมันออก
อุ้ย อย่าหักเด้อ บนได้พันไหนอยู่
ไหนเอาเทียมเสาะเสาะเสาะข้างๆมัน
เสียมอีก
เสาะข้างๆมัน นี่นี่เสาะเทิงที่ลงไปข้างๆมันเออเออเออนั่นแหละ
บ่ นี่บ่
มันขาอันหักมันนี่เทิงๆ หัวเก่าเนาะ นี่เทิงๆนี่
มันถึงอยู่
เออ เป็นตาได้วะ
โว้ยบ่ได้บ่ได้
จังแนนนี่
เออไอ้เจ้าขุดกัน
เอาเอา
ขุดบ่ถึงก็เสียมจะมามันยังเหี่ยว เอาไปยังก่อน สุดบ่
สุดก็หักมันยาว
โอ้มันหักน้อยหนึ่ง โอ้ยเหงาแห้งที่ละมันหัก
โอ้ปลายมันปลายมัน
โอ้ยน้อยเดียวเนาะ น้อยเดียวเนี่ยบ้านขอมือหนึ่งนี่ละ
โอ้นี่ก็พอแห้งแล้วนี่
มันอันนี้ มันค่าห่างใหม่เนาะ
โอ้ยฝุ่น เกือบย่างพอแขนเนาะ ฝุ่นเอ้าไว้ไหวบาด มันบ่ทันใหญ่เนาะ
มันมันบ่ทันได้ยาวเพราะว่า
เนาะ
มันได้สุดหัวมันได้สุดอยู่ ไหน เออหัวงามเนาะ ไอ้กูดูดนี่หัวยังไม่ได้สุดเลยนี่ ยังสิอันนี้อีกอยู่
นี่ตัวนี้
โอ้ย หัวใหญ่อยู่พี่น้องมาหันอันนี้
นี่ตัวนี้อัน
ฮะ
หัวเก่ามัน เอาไว้มันเลี้ยงเครือมันต่อไปอีก
บ่ แต่ว่าเครือหลายอยู่แต่ว่าหินหลายเนาะแถวนี้เนาะ
เนี่ย
ฮักสิไปเลาะเบิ่งเลยมันมีหินพี่น้อง
ขุดหลุมเก่าขุดง่ายเนาะ
ฮะ
ขุดง่ายว่ะ
เพราะว่ามันเลิก มันติ่งมันยาว
ผมไป
ปะ
เนี่ย
ตัวนี้เป็นเครือมันอีหยังบ่พี่น้องนี่ เห็นมันนกคือมันเหลืองบ่ แต่ว่าสิคนลองเบิ่งนี่มันบ่เห็นใบมันนะจ๊ะเห็นใบสิซ่าน
โอ้ย
บ่ได้บ่พ่อใหญ่ขอน หิน บ่ โอ้ยหินพี่น้อง เห็นหัวแล้วบ่ มันเหลืองมันยังคือ มันเหลืองก็กินได้เด้อพี่น้องเอ้ย รสชาติคล้ายๆกับมันนกแหละแต่ว่าหันความแซ่บแต่ว่าสู้มันนกบ่ได้ เดี๋ยวสิกลนมาให้ สิได้ซ้ำได้ละมันมีหิน ตรงนั้น
นี่ หัวเก่ามัน
นี่หัวเก่า เพราะว่ามันเหลือง
ฮะ
มันเหลืองมาจาก
นี่หัวใหม่มัน
เออเดี๋ยวสิให้กลนให้เบิ่งพี่น้องมันสิเป็นมันนกคือมันเหลืองนะ มันเหลืองก็กินได้
โอ้
มันเหลืองที่ หัวขี้ไข่กับมันนก มันหนามกลนง่ายได้มันหนาม เอาไปตำสมก็ได้มันหนามพี่น้องกินดิบเลยก็ได้
ไหนมาเนาะ
เอาไปมันเบิ่งมาหัวมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันมันเพราะวันบ่เห็นบ่เห็นใบมันนะ มีแต่เครือขึ้นไปเลย ใบเหลือบ่เห็น อันเห็นใบมันก็หูอยู่ว่ามันเหลืองหรือมันนก
หิน
ที่เราพี่น้องเห็นหลายแห่ง
หักไหมเนาะ
เออฮักโหลด เอาหัวมาเบิ่งมันมันนกกับมันน่ะ นี่หัวใหญ่อยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยมันหนามมันนกอีหลี
มันนก โอ้ยหัวบักใหญ่หนึ่งอะ มันนกได้นี่มันเป็นมันเหลือง เครือมันนกจ้ะพี่น้อง
นี่
เครือสีเขียวก็มี
มันค่าหิน
หินหลายแห่งเป็นคนละคนบ่ได้ มันหลายอีหลีนั่นละหินพุ่นน่ะ คนบ่ได้ปะ ไม่หันละ หิน
แม่น
ไป
มันคือหัวเฮ็ดกูดูจัง
หัวมันบ่ได้สวดยังวะเดือนสิบพุ่น มันเดือนสิบนี่หัวมันสิยาว
นี่เครือเก่ามัน
หักออกเลย
บ่หักมันได้หยังทำไมมันเดียว
โอ้ยคุณหัวงามแท้โอ้มันสั่น
นั่น มันทำนี่
โอ้มัน มันหักมันอันยังแม่งกินบ่
หมอมันจังเป็นจังซี่ อืม
หัวงามอยู่เลยล่ะเนาะ
หัวงามแน่เนาะ มันสุดจุดดุดแน่เลย บ่แม่นมันหักเลยมันสุด
เออมันสุดซื่อๆเนาะ
เออ
เลยหัก
ตัวนี้มันก็เลี้ยงไว้อีก
โอ้ย หัวบ่ยาวก็สร้างหัวมันงามอยู่
หัวมันใหญ่เนาะ
อืม
กินสองหัวสามหัวนี่ก็อิ่มเลย
นี่เด้เครือมัน
เห็นไหม
แม่นบ่นี่เด้ นี่ นี่นี่เครือมันตัวนี้ นี่เด้
นี่เด้เครือของคุด
บ่ เออส่วนมันโอ้ย ไปหา
พูดพูดพูดเครือหนึ่งพูด
ไป
พูด
ดินเหลืองงามเฮียงเนาะ
คือเลิกขยาย คือถึงหัวยาวเนาะ
บ่บ่ยาวปานใด
บ่
สุดแล้วตัวนี้
สุดแล้วบ่
อืม เอาไปมาก็ฟังไว้
จักหัวเด่น
จังหวะเดียวก็จะเห็นเห็ดสักหลากเลย
บ่แม่นหัวเก่าบ่เนาะ โอ
พูนอุ้ย
้ย เดี๋ยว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 ใครครับ
งามเฮียง
พุ่น
เบิ่งแน่พี่น้อง
แก้ววงบาน เนี่ยมันก็เฮ็ด <laughs> โอ้ยคืองามแท้
เอาเดียวเลยนี่
พุ่น
อุ้ยหัวบักใหญ่หนึ่งอ่ะ นี่เดี๋ยวเครือมันเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องนี่เครือนี่หน่อยเนี่ยนี่นี่ นี่
โอ้
เดี๋ยวสิฟังไว้อยู่อยู่
ฝังไว้ ตาย งาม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 แบบสวยๆงามเลยว่ะ
ฟังไว้ เอามันคือคน ฮะ คือคนแท้
<laughs> นี่ขาสองขาบ่
เออนี่ คือคนแห้ง
โอ้ย นั่นตัวนั้นอีจูมันตัวนั้นนั่น
คือคนแห้ง
<laughs> โอ้ย
เอาคือคือผักแท้
บีดินออก
อุ้ยหัวงามแฮ
ไปใส่ตาไป
ที่ล่ะข้างไหนยาขึ้นแดงแดงข้างหลังก็คือดาก
เฮ้ย เนาะ
คือแห้งเลย
งามแฮ
มาแล้ว
ไปใส่ตาไปถม เฮา ปานนี้เฮาถมใหม่เนี่ยปีปีต่อไปเฮาก็ได้ขุดอีกคุปีเนาะ มันบ่ตายเด้พี่น้องนี่
ตายแต่คือมัน นี่เฮานี่แหละ
ท่านใดมาขุดกับถมใหม่เด้อพี่น้องเลย
ไอ้ก่อนถมสุบุมนี่พี่น้อง
มันถมสู่หลุมเลย ถือบ่ได้ทายให้เบิ่งกระถมคือเก่านะ ตอนถมก็ได้ เพื่อเฮาสิได้ขุด
พี่น้องเพิ่นมาขุดเพิ่นก็ถมอยู่เห็นเพิ่นเขามาขุดเพิ่นก็ถมอยู่
ปีต่อไป แม่นอยู่เขาก็ถมคือกัน
อืม นะ ขุด
ไปเอาไปไว้ไป
ตัวใหม่
เอาหัวไปไว้
โอ้โอ้
ไปเบิ่งกันในตาเฮานำ
แต่เอาเจ้าเอาเจ้ามาเนาะ
เอาใส่ตาแล้วขุดบ่ได้ทายก็มีเนาะยาย นั่นเทื่อก็พญาค้อนขุดบ่ได้ทายก็มี
ตัวยาวๆอันพญาค้อนขุดไอ้ก้อนเห็ดหักพี่น้อง
หลายเติบเลย
นี่เด้ตัวยาวๆของพญาค้อนขุด เห็ดหักเลยพุ่นยาวขวางกับตาแล้วแล้วมันหัก ตามใหม่
หันทางผมมามึงเออโอ้ยแต่หลายเติบ
มันจะความงามเนาะ
แม่นอ่ะขุดอีก
ไปไปขุดอีก นี่นะ หัวขาวยินพูนอยู่เนาะมันได้สุดดินี่ มันยังสิต่อไปอีกได้หัวมัน
ยังอีกเป็นเดือน สองเดือนพุ่นเนาะ
เนาะ
พุ่น
มันสิยาวปานใดนี่
มานมาน
มันยังเดือนอันอยู่เนาะ
แม่น
เดือนเดือนอันนี้เดือนสิงหาอยู่เด้
เพื่อขอสิขุดในกระไตคอนลองมึง
เลย
ถ้าขุดได้ว่าเก่งขนาดเรา
ปิดไว้ พูดเกี่ยมกันเนี่ยพี่น้องพญาค้อนคนในไต่ค้อน
โอ้ยออกก็ออก คืออาก็อยู่ในไต่คอนครับใช่ละ ใช่ละหัว
เห็นระบบหัวมัน ตอนนั้นเครือมันงามนะทั้งเถิงมัน เครือมันใหญ่ก็เลยสุด อันมันมีห่างใหม่ค่ะอยู่
แม่น
เนาะ
ด้านหากใหม่อยู่เด่น
ห่างใหม่ยังขุดยาก นะ จะมาเบิ่งหัวใหญ่กับหัวหน่อย นี่พี่น้อง ทั้งหัวอันซับบัด
อืม
โอ้ย หัวมัน
แน่นี่มาเบิ่งแน่นี่
ฮะ ก็ได้อยู่นี่
พี่ของข่อยบ่ได้เลยมาเบิ่ง
บ่ได้บ่
ได้อยู่นี่มาเบิ่งที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหัก
หักบ่ เดี๋ยวเด้อ
ฮะ
เอ๊ะทางไหน
ออกออกในไต่คอน
เอ้ย
งอลงของเลยนี่หัวเก่ามัน ปุ่นแต่ว่า
บ่สุดแต่ว่าไกลสุดแล้วล่ะนั่น
เออไก่สุดเหลืองขาหินโอ้ยมาเป็นไม่เท่าพระฤาษี <laughs> เอา ผม
หัวงามอยู่เนาะ
งามอยู่
ออกนี่ใจอ้อนนี่ใจค้อนเนาะ
นี่ดิ
โอ้เห็นบ่ มันหินหลายเนาะ
หิน
ทั้งเทิงบ่มีหินได้บ้านพี่น้องแต่ว่าคิดขุดลงไปมันมีหิน
ถมก่อน
อยู่แถวรวมก็หายากอยู่เด้ อัน เครือมันเนาะ
แม่น
มันจะเครือนี่หน่อยแต่ว่าหลายอยู่เห็นเครือหน่อย หัวมันหน่อย มาขุดทั้งเขาหัวมันที่อันนี้ไง งามเนี่ย
เอาน้ำแน่น
สองหัวเลย นี่หลุมเดียว
สองเครือบ่
เออ
เห็นแล้ว
นี่สองเครือ สองเครืออยู่ในหลุมเดียวเลย
ดึงขึ้นมา อุ้ยอุ้ย
โอ้ตัวนี้บ่สูด หิน นี่ติล่ะ
อืม
ไอ้แต่บ่สุดได้พี่น้องหินหลายติล่ะหัวงามพี่น้อง
งามอยู่
หันหัวบ่ยาวตัวนี้มันสุดอยู่นี่หัวนี่แต่ว่าอีกบ่ ส่วนมากก็สิเหลืออยู่น้อยหนึ่ง
อ่ะถม
เจ้ามันมีหินอยู่บ่
จักบ่ทันหอดเอาเครือเอาหางลงนี่
เอาดิหางจังไส
ไปไปเบิ่งเครือของใส่บ่ ขุดในหินมัน
โอ้ยฟังเสียงก็เป็นแต่หินหลายถึงพญาคอน ฟังเสียงวะ
โอ้
หินบ่
หิน
เออเป็นแต่เสียงบาน นี่หาไข่เนี่ยนะฮะ หัวใหญ่บ่ หัวใหญ่บ่ หัวเก่า
หัวเก่ามัน เขาบ่ฆ่าหินนั่นคือหัวเหงา
บ่ ส่วนมากมีแต่หินเนาะ สุดหรอบ่
มาสิ
เอาขึ้นพื้นเป็นทั้งๆอีกเออ บ่ขุดก็พ่อตัวตีมันหินหลาย ดึงขึ้นเบิ่ง
ตัดหัวออกก่อน บ่ทันสุดเลย
เนาะ มันสิยาวค่ะแก สิก้นอีกอยู่บ่ บางทีเราเสียงเสียงกระลองกล้วยพี่น้อง มัน ขึ้นผู้มาสำบายเลยเลยกล้วย เบิ่ง โอ้ยหัวงามอยู่ตัวละโอ้ยสุดอยู่นั่นเหลืออยู่นี่หน่อยนึงนั่น
น้อยเดียว
ส่วนมากก็สิปลายมันก็สิหัก
โอ้ยงามอยู่เลยนี่
ข้าวจนพูนเนาะ
โอ้ย
งามแฮง
น้อยเดียว เอา ใส่ตาที่ถมก่อน
นี่ที่ล่ะ เสียงหิน ขยันหักอยู่ โอ้ย หักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หักอีกล่ะ
หัวมันงาม
อืมหินที่ล่ะ ขนาดหินเดี๋ยวนี่ไอ้กอนยังขุดเอาได้ซ้ำนี่
หลายเครืออยู่
งามอยู่เนาะ พากันลงจากเขามาละ หากลับกันหมานพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เนาะ พอได้ต้มอยู่ดอก หมองคุดง่ายหมองคุดยาก หลายแต่มันยากล่ะมีหิน มีหินทางไต่ แต่ว่า
เครื่องมันบ่อึดเนาะ
คือมันหลายผลแต่ว่า หินหลายบานแต่ว่าก็ แต่พอได้อีดอก บ่พุดบ่สุดก็ ยังได้ยาวเติบอยู่ หินอยู่ทางไต่ อ้าวเมื่อละ ค่ำเลยพี่น้องสามโมงละ ยายกวนพ่อนี่ออกจากป่าอยู่ มาสวยเนี่ยที่เรามือเสานี่ หอดเขากับสี่โมงกว่า มาพี่น้องได้ไล่เติบพี่น้อง
แม่นพุ่น
ตัวนี้มันเป็นอันโตตัวห้องหัก ตัวนี้มันมุนเลย
โอ้ยตัวมันถือหินที่ละเนาะตัวนี้
อืม
พุ่น
มันตีละมีแต่ห่วงมากเลยพี่น้อง พี่นะ ตัวนี้มันเหลืองเลยนี่
สั่นขึ้น
สั่นขึ้นเนาะ สิฮัก โอ้ยตายเติบอยู่นี่ กินบ่หมดเนาะ
โอ้ย
ได้คนมัน คล้ายๆได้เก้งได้เติบเลยนี่พี่น้องเลย แต่ว่ากันดินก็ ตรงมีหินเนาะ
แม่น
ที่กลง่ายอยู่หันดินบ่มีหิน ตัวนี้ นี่แต่หัวใหญ่ๆงามๆเลย เนาะเหนียวดีเป็นยังแล้วนี่แสบ
แม่น
อู้หลายเติบอยู่พี่น้องนักเติบด้วยนี่เอ้า เอากับสีลาพี่ละน้องกลับบ้านนะจ้ากระปาก กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจากสองหนูกร Channel วันหน้าพอกันไหมเนาะ สิไปสิไปหาอีหยังเลยพี่น้องมื้ออื่นกระถาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง
แม่น
มาใหญ่ก่อนมาใหญ่ก่อนสิไปหาหยังแหน่ในช่วงที่เฮ็ดบ่มีเนาะ
แม่นตามเฮ็ดออกเนาะ
แม่นังเทียกะไปหาเฮ็ดนังเทียกะไปหาหน่อไม้บ่มีเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง บ่มีเฮ็ดเนาะ
แม่น
เอากะสิ คลิปนี้ก็ขอบคุณในไลฟ์จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ไปบ้าน
ไป ไป โอ้ หักเติบ